Navigator ไปกับ JAM
วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปยังโครงการ เอ สเปซ อโศก-รัชดา ใกล้ MRT สถานีพระราม เก้า มีแหล่งอำนวยความสะดวกมากมาย ขนาดพื้นที่ สามสิบห้าจุดสามหก ตารางเมตร หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ ส่วนการเดินทางจะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลยครับ การเดินทางไปยังโครงการ เอ สเปซ อโศก-รัชดา โดยเริ่มต้นจากเซ็นทรัลพระราม เก้า ขับตรงไปเรื่อยๆบนถนนรัชดาภิเษกประมาณ สามร้อย เมตร แล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนอโศกดินแดง ขับตรงไปอีก สองจุดสอง กิโลเมตร แล้วกลับรถ จากนั้นขับตรงไปอีก หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร โครงการจะอยู่ซ้ายมือครับ
ถึงแล้วครับ
สามารถติดตามทรัพย์ทั้งหมดของเราได้ที่ Facebook Fanpage J Asset Management และช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management.